สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นธาตุลม ฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะไม่ได้อยู่นิ่ง ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปนู่นมานี่อยู่เสมอนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เช่นเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย เปลี่ยนแปลงด้านสถานที่ทำงาน หรือว่าเปลี่ยนแปลงในด้านของตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ว่าไพ่ใบนี้แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวก ไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีกันย์ที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลาย เช่นขับวินมอเตอร์ไซค์ขับรถตู้รถเมล์รถสองแถว รถทัวร์รถบัสรถรับจ้างทั้งหลาย รถบรรทุกข้าวของนะครับขนส่งข้าวของ รวมไปถึงคนที่เป็นไรเดอร์อะไรต่างๆ พวกนี้ถือว่าดีนะครับ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกสายการบิน เช่นเป็นพนักงานต้อนรับนะครับบนเครื่อง หรือว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ในภาคพื้นดินในลักษณะแบบนี้ก็จะดีด้วยเช่นกัน คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางเรือนะครับ เช่นพวกเรือข้ามฟากเรือโดยสาร หรือว่าเรือส่งสินค้าขนาดใหญ่นะครับที่วิ่งไปต่างประเทศในลักษณะแบบนี้ก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำเนี่ยแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดี ด้านบวกกับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีก็ควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ หากว่าท่านสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 22 ปี ตัวผมเองจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีอย่าลืมนะครับหากว่าท่านนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินี่คือไพ่สูงสุดของผู้ชายและไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะครับคนที่รับราชการถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะเติบโตดวงนี้ไม่ใช่ดวงลูกน้องเป็นดวงเจ้าคนนายคนนั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นสู่ข้าราชการระดับสูงเป็นระดับผู้บริหารระดับหัวหน้าในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับคนที่ทำงานนะฮะรับราชการเป็นตำรวจทหารถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้เป็นนายพันนายพลอย่างแน่นอนอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าชาวราศีกันนะครับที่ไปเอาดีทางด้านของการเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติกระแสในตัวท่านจะดีมากๆถ้าจะมีการเลือกตั้งอีกก็มีโอกาสสูงมากที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการคัดเลือกนั่นเองนะครับบางทีคนที่มีประสบการณ์หรือว่าทำงานการเมืองมาเยอะมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นเองนะครับ คนที่ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาในภาคเอกชนก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ปรับตำแหน่งจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดาขึ้นไปสู่หัวหน้างานขึ้นไปสู่ผู้จัดการหรือไม่ก็ขึ้นไปสู่ผู้อำนวยการแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวถ้ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิจะดีมากๆเลยนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อไปทำงานยังต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นอย่างที่ผมบอกว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกมากๆนั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 อยู่ใกล้ๆกันนี่คือไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบนั่นเองไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงขึ้นเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้เป็นต้นตัวท่านเองนี่นะครับชาวราศีกันเป็นคนที่ดุเอาจริงเอาจังในด้านของการทำงานตัวท่านเองอาจจะเครียดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับด้วยความรับผิดชอบที่เยอะมากขึ้นประกอบกับชาวราศีกันนั้นเป็นคนเจ้าระเบียบและก็เป็นคนที่พูดตรงผงผางขวานผ่าซากคิดอะไรก็ตามแต่ก็คือพูดอย่างนั้นในลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วตัวท่านเองนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีแต่ให้ระวังว่าจะมีปัญหากับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาตัวท่านเองนั้นเขาอาจจะกลัวเกรงต่ออำนาจของท่านนะครับแต่ว่าลึกๆในใจแล้วก็คือไม่จริงใจนั่นเองลับหลังนะครับเอาเรื่องเราไปพูดในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเราลองคิดหาวิธีการบริหารจัดการแนวใหม่ก็แล้วกันนะครับทำอย่างไรจะได้ใจ ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเองนะครับหรือว่าอย่างน้อยๆก็อาจจะลงมาคลุกคลีกับเขาบ้างมาเลี้ยงดูเขาบ้างในลักษณะแบบนี้นะครับมาสอบถามมาให้กำลังใจเขามันก็จะสานสัมพันธ์กับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นถือว่าเป็นไพ่ของคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้นบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะมาดูแลเขาอย่างดีนะครับผมให้ความช่วยเหลือเขาอย่างดีแต่เขาก็ยังอาจจะไม่จริงใจกับท่านก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ King of Swords ส่วนไพ่ King of Wands นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันว่าดวงการงานตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นไปได้นะครับไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ก็หมายความว่าชาวราศีกันนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้คือได้ไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นเพราะว่าไพ่เกี่ยวกับการเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารของท่านนั้นมีหลายใบเหลือเกินนะครับไพ่ King of Wands ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันเป็นคนที่ปรับตัวได้ดีนะครับทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์เป็นคนที่สนใจข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นเองไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเป็นนักพูดคุยต่อรองเจรจางานที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดวาทศิลป์ต่างๆนั้นจะประสบความสำเร็จเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่พูดดีนะครับเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดนั่นเองสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจให้กับคนอื่นเห็นตามคล้อยตามได้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่10ไม้เท้าไพ่10ไม้เท้ายังหมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันบางท่านนั้นจะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มากให้บริการคนจำนวนมากๆบางทีบางท่านนั้นทำงานอยู่ในโรงงานหรือว่าบางท่านนั้นทำงานอยู่เฮดออฟฟิศซึ่งมีคนเยอะๆหรือว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายต้องให้บริการลูกค้าจำนวนมากในลักษณะแบบนี้งานของท่านค่อนข้างหนักแล้วก็ยุ่งนั่นเองนะครับไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองถ้าหากว่าเป็นไปได้หาเวลานะครับไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์บ้างไม่เช่นนั้นจะหนักจนเกินไปนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ ส่วนไพ่ The Fool นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสนะครับที่จะได้หาเวลาไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนั่นเองไปท่องเที่ยวยังแหล่งธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันนะครับที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหลายนี้นะครับเช่นบริษัทนำเที่ยวเป็นไกด์นำเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์จะดีนั่นเองนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่6ดาบ ไพ่6ดาบก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้น เนื่องจากว่าการงานของท่านค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อย แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะเครียดนั่นเองนะครับ จะได้มีโอกาสนะฮะได้ไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ลาพักร้อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไปท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะได้รีแลกซ์ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีบางท่านนั้น จะได้ไปท่องเที่ยวยังแหล่งที่เป็นน้ำเช่นทะเล หรือว่าไปท่องเที่ยวยังแหล่งที่เป็นแม่น้ำอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไปทานอาหารในแพไปทานอาหารริมแม่น้ำอย่างนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่6ดาบนั่นเองนะครับไพ่6ดาบนั้นถ้าเป็นธุรกิจการงานอีกด้านหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีกันที่จะดี ก็คือคนที่ทำอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกน้ำดื่ม น้ำแข็ง หรือว่าขายเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มทั้งหลาย เช่นกาแฟน้ำหวานอะไรประมาณนี้จะดีนะครับ คนที่เป็นแม่ค้าพ่อขาย ขายอาหารทะเล ขายปลาน้ำจืดนะครับ คนที่เลี้ยงปลานะฮะ เลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงปลาในบ่ออะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นการงานด้านนี้จะดีนะครับ คนที่ขายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับประปา พวกท่อน้ำ พวกก๊อกน้ำ พวกสุขภัณฑ์ทั้งหลาย ถ้าเป็นไพ่6ดาบ ถ้าเป็นธุรกิจการงานด้านนี้จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองยังมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับนะครับ เช่นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองทั้งหลาย เครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบจะดีนั่นเองนะครับ หรือไม่คนที่ได้ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็หมายความว่าชาวราศีกันนั้นจะได้ของขวัญของฝากของมีค่า เป็นแก้วแหวนเงินทองอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีกันนั้นจะมีโชคใหญ่นั่นเองนะครับ คนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์ เป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคครั้งใหญ่ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ มีโอกาสสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนี่คือไพ่อันดับหนึ่งของคนที่จะมีโชคมีลาภด้านของการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปากแรกเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่ เพราะว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆ ธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นจะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ หรือไม่บางทีบางท่านถ้ามีการปรับเงินเดือน ก็จะมีการปรับเงินเดือนแบบก้าวกระโดดนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ และนอกจากนั้นตัวท่านเองมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็ตามที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่า ชาวราศีกันนั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินก้อนใหญ่มากๆยิ่งถ้าหากว่าเป็นไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญก็บอกได้เลยนะครับว่าจะร่ำรวยมากๆตั้งแต่ 24 ล้านจนถึง 30 ล้านเลยทีเดียวนะครับชาวราศีกันดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผันครั้งใหญ่ดวงชะตาของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหม่ในช่วงพริบตานั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่5ถ้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ด้านหน้าของคนที่ยืนอยู่นั้นเป็นรูปถ้วย3ใบที่ล้มอยู่นะครับด้านหลังนั้นเป็นรูปถ้วย2ถ้วยนะครับที่ตั้งดีอยู่นั่นเองนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นกำลังเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วในลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วตัวท่านเองนั้นอาจจะมองตัวเองในแง่ลบมากจนเกินไปนั่นเองทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นก็มีถ้วย2ใบที่ตั้งดีอยู่นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นก็มีส่วนดีอยู่เยอะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมักจะมองไม่เห็นนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักที่ต้องเครียดแล้วก็คิดมากก็เนื่องจากว่าบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับก็หมายความว่าคนรักคู่รักอาจจะไปรับตำแหน่งใหม่ยังสถานที่แห่งใหม่ยังอำเภอใหม่ต่างจังหวัดในลักษณะแบบนี้ก็คือจะอยู่ไกลกันนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นดวงเรื่องของความรักไม่ค่อยดีไม่ค่อยสมบูรณ์ก็หมายความว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้นอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนั่นแหละอยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกลนะครับคือไม่ค่อยเข้าใจกันแล้วก็ไม่ค่อยพูดคุยกันในลักษณะแบบนี้บางทีแยกห้องนอนกันนอนแยกเตียงนอนกันนอนบางทีอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่หมดรักแล้วที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะลูกอยู่ด้วยกันเพราะสังคมในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่2เนี่ยก็หมายความว่าชาวราศีกันนั้นเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้นั่นเองนะครับด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่านะฮะที่ตัวท่านเองนั้นไปนอกใจคนรักและถูกจับได้ก็เลยมีปัญหานะครับต้องแยกห้องนอนกันหรือว่าบางทีนี่ต้องอยู่ห่างกันเนื่องจากว่าต้องทะเลาะกันนะครับมีปัญหาต่อกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนผู้ที่เกิดราศีกันท่านใดที่เป็นโสดนะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิคนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามาบางทีนะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือไม่ถ้าหากว่าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมีอิทธิพลนะครับผมหรือว่าเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกับเราค่อนข้างเยอะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ